กว่า แปดร้อยหกสิบหก กิโลเมตร จากใจกลางกรุงเทพมหานคร โครงการทรูปลูกปัญญา นำเทคโนโลยีทันสมัย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ ไปมอบให้เด็กๆ โรงเรียนบ้านแม่คำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ที่นี่ ผู้บริหารและคณะครูได้เห็นความสำคัญของการใช้สื่อ ไอ ซี ที ในการจัดการเรียนการสอน และได้เข้าร่วมกิจกรรมกระตุ้นการใช้สื่อกับโครงการทรูปลูกปัญญาอย่างสม่ำเสมอ ล่าสุดได้รับโอกาสไปเปิดโลกทัศน์ดูงานการนำระบบ ไอ ซี ที เข้ามาพัฒนาการเรียนการสอนที่ประเทศเกาหลี จากการประกวดผลงานครูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในหัวข้อ สื่อทรูปลูกปัญญา สร้างสรรค์การเรียนรู้สู่ Student Centric โดยได้ไปเยี่ยมชมโรงเรียน ชามเซม Elementary School โรงเรียนที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกให้เป็น The World Best Education ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเกิดแรงบันดาลใจนำประสบการณ์ที่ได้รับมาต่อยอดสร้างห้องเรียน King ไอ ซี ที จัดหาสื่อการเรียนการสอนทันสมัย พัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ที่ออกแบบให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และดึงศักยภาพการเรียนรู้ของนักเรียนได้อย่างสูงสุด และจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง นักเรียนได้แสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง มีการทำงานเป็นทีม ศึกษาค้นคว้าร่วมกันในรูปแบบของ Smart Education
หลังจากที่ไปดูงานที่เกาหลีใต้นะคะ พบว่าได้รับความรู้ในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีในห้องเรียนนะคะ หลังจากนั้นก็เห็นในส่วนของเทคโนโลยีที่ทันสมัยของประเทศเกาหลีใต้ จึงมีแนวคิดปรึกษาท่านผู้อำนวยการ เพื่อที่จะเราจะสร้างห้องห้องหนึ่งสำหรับที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลแสวงหาความรู้ของนักเรียน แล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการนำมาให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองนะคะ
เมื่อคุณครูได้ไปรับความรู้พัฒนาโปรแกรมต่างๆมาแล้ว ผมจะทำการขยายผลทันทีทุกโปรแกรมครับทำให้คณะครูของเราณวันนี้ใช้ ไอ ซี ที ได้อย่างดียิ่ง เราจะใช้สื่อ ไอ ซี ที นะครับร่วมกับสื่อทรูปลูกปัญญาเข้ามาสนับสนุนในกระบวนการเรียนรู้ของเด็ก
จากการที่มาเรียนห้อง King ไอ ซี ที นะคะ ก็ทำให้หนูมีความสามารถในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะคะทำให้หนูนะคะได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับประเทศการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กค่ะ
ทรูปลูกปัญญาภูมิใจที่ได้มีส่วนช่วยนำเทคโนโลยีที่จะทำให้เด็กๆ ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ได้เข้าถึงแหล่งสาระความรู้ทันสมัย ทัดเทียมเด็กๆในเมืองใหญ่ เพิ่มพูนทักษะความรู้ ความสามารถเพื่อนำไปพัฒนาตนเอง สังคม และประเทศชาติต่อไป ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรูปลูกปัญญา